ครับตอนนี้ครับเราก็อยู่ที่หาดป่าตองนะครับ เล่เข้ามาครับเล่เข้ามาครับ กับรายการท่านเที่ยวไทยนะครับดูภาพนะครับ
เหี้ยเกิน
อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยแมวไม่สวย ไม่สวยจริงๆ เอาเงาก็ได้เอามันมืดแล้วเอาเงา
หันหลัง
หันหลัง
เป็น อันนี้คือรายการท่านเที่ยวไทยนะครับ เฮ้ เราจะเห็นทุกคนนะครับว่าตอนนี้เรา ทุกคนจะเห็นเรานะครับว่า เราจะอยู่ที่หาดป่าตองกันนะครับ
ครับผม ป่าตองฮะ
อันนี้คือรายการท่านเที่ยวไทยนะครับ
สวัสดีครับ
โฟกัสที่หน้าท่าน ครับ
โอ๊ยพอแล้ว จริงๆแล้วตรงนี้แสบตามากโคตรแสบตา
ไป
ทะเล
เอามาทำไม
เอามาทำไมเพื่ออะไร
เอากล้องมาทำไม
เอารองเท้าแตะซื้อมาใหม่ทำไม
เอารองเท้ากู
รองเท้าอาฟิวรอบที่2แล้ว
รองเท้ากู
เพิ่งซื้อมาครับดูครับไอ้นี่ยังอยู่เอา ป้ายไม่ใช่ป้ายดิ มันจะมีแท็ก นั่นแหละมันยังอยู่เลย
เท่าไหร่คะ
หาดป่าตองนะครับหาดป่าตองเป็นยังไงบ้างครับ
ในที่สุดค่ะนี่ หาดทรายสวยงามไร้ขยะ
โอ้ย
ขยะ วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนแจกหนึ่ง
หมด เยอะเยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะแล้วครับ ถือว่ายังน้อยไปครับเป็นไงบ้าง
เอาเจ็บไหม
เจ็บชิบหายเลย โอ้ยโดนแกล้งอ่ะคนนี้แกล้งอ่ะตากล้องอ่ะเจ็บมากๆไปเลยโป้งแล้ว
ต้องมีสาว
ไม่ใช่อย่าให้ไปให้มาล้มกล้องล้มน้ำ
ตรงนี้นู่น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  Look at that.
โย่
Yo, what's up, guys? หลังจากที่ ดัน
เอาเวนกู
อะไรกันเนี่ยฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
หลังจากที่ดันด้นกันมาถึงที่นี่กันนะ ตอนนี้ พยายาม
โอ๊ย เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วมองไม่เห็นทางแล้วพี่ตาบอดแล้ว
ดาวขึ้นแล้ว ดาวขึ้นแล้วค่ะ
เดี๋ยวโฟกัสหน้านิดนึงนะครับ
ท่านใกล้จะกลับแล้ว
เอาไม่ใช่ เอาชัดขึ้นนะครับชัดขึ้นนะครับ
เฮ้เราไม่กลัวแล้วเว้ย เฮ้เกิดไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเฮ้ยหาเรื่อง
เอาดั้งครับ
โอ๊ยตายโอ๊ยตั้งหัก
อันนี้คือ HD 1080 นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ตึง เยอะไปละ
เยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละพอพอ
เฮ้ยกี่นาทีแล้วเนี่ย
มองไม่เห็น
โอ้ย แสบตารู้ไหมเนี่ย
บอกความรู้สึกหน่อยครับว่ารู้สึกยังไงกับตอนนี้นะครับแสบตา
ว่า แสบตาที่สุดเลยแล้วปวดฉี่ด้วย
อ๋อ สักลังก่อ
สักที
เมื่อ กี้คนถ่ายทำท่าแบบกำลังเอา something ออกมาจะมา
อะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ไม่มีอะไรก็ตักขำตามเขา ก็ถ่ายท่านได้แล้วเร็ว
ขนาดนี้ก็รอบๆตัวก็ไม่มีใครแล้วนะ
อันนี้คือ anatomy ของท่านนะครับ
ที่ต้อง
คือ
อนาโตมี่
โดนอะไรยึดนะคะ
anatomy
โดนยึดอะไรนะคะจาก
มาแล้วครับ
คุณไม่ถอยออกไปนะครับ
Facebook นะครับ ไม่ชัดจริงๆนะ ดูสิ เราภูมิใจแทนพ่อแม่ท่านนะครับที่ มีลูกหล่อๆลูกชายมีหน้าตาหล่อๆอย่างนี้
หน้าตาลูกหล่อๆแอปเปิลแล้วขนาดนี้ จะเยอะไปไหม กี่ล้านเน็กละ
เดี๋ยวเราไม่ถ่ายตัวเองมั้งเหรอ
ไม่ถ่ายแล้วครับไม่มีค่าพอแล้วครับ
อย่าดูคนจนสิ
อ้าวเราจนเหรอ อ้าวได้ โอ้ย
เดี๋ยวพังไม่รู้ มาค่ะ
ไปครับ
ตอนนี้นะคะเราจะไปดูทะเล
เอา
ตามไม่ได้นะตามไม่ทัน โอ้
อย่างนั้นเราขอปิดกองแค่นี้นะครับ
ไปปิดที่ท่านเที่ยวไทย
รายการท่านเที่ยวไทยขอจบ
ที่หาดป่าตอง
เพียงแค่นี้นะครับรายการท่านเที่ยวไทยนะครับ
ฟัก
เอาเห็นชัดยิ่งกว่าแล้วครับ
ตายดิ
มีการขยับจะเต้นเต้นเต้น ส่งให้ดีครับ
ใครนะคะ
โอ้ย
โอ้โห
โชว์ซิกแพคท่านนะครับ
เหมือนแม่งจะต่อยกันอะ
เหยียบอะไรไม่รู้อ่ะ
ขยะไม่มีขยะ
ไม่น่าเลยเนาะ
เออ
สวยเลยนะเนี่ย
พอแล้วค่ะพอโอ๊ย
อ๋อ
ดูสิ
แซ่บโอ้ยพอแล้ว
ลงท้ายที่เงาเราได้ป่ะความเงาอ่ะ
แสบตามาก
เงาครับเงา
เงาอะไรอะ
เงา หันหลังสิ
เงา
หันหลังสิ
ไม่เรียกเงา
เล่นเอง
อีไทยพูดน่ากลัว
เราจะกลับแล้วนะคะ เฮ้ยของเราหายเปล่าวะ
มันกี่กิกแล้วครับตอนนี้เยอะมากนะครับ
เยอะแล้วค่ะเดี๋ยวเท่าเต็มจะเต็ม
กี่นาทีแล้วเนี่ย โอ้ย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 เออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้นะจริงๆอ่ะ
พรุ่งนี้เราจะมากันอีกที่รายการท่านเที่ยวไทยนะคะ
ได้โอ้ตอนนี้หน้าขาวมากนะครับ
เฮ้ยขอบคุณมากอ่ะที่ชม
สวยสุดยอดจริงๆ
เยี่ยมมาก
ใช่
แฟลชเขาดีจริงๆแฟลชไอโฟนเนี่ยโอ้ยแสบตาจริงๆมองไม่เห็นหน้าอาร์มอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ จริงเหรอ
จริงมองไม่เห็นจริงมันแสบตา
อย่างนั้นช่วยปิดรายการท่านให้หน่อยได้ไหมครับ
ไอ้ก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้นะคะไปสวีทกับกวางแล้ว
อ้าว
เรือจอด ตรงนู้นข้างหน้ามีเรือจอดด้วยนะ
ปิดรายการนะครับปิดรายการปิดรายการนะครับ
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอ้ยส้นตีนปิดอย่างนี้
ปิดแล้วเอาส้นตีนเอาส้นตีนนะส้นตีนนี่ส้นตีนนะส้นตีน
แล้วถ่ายตีนถ่ายแล้วกวางต่ออีบ้า
อะไรนักหนาเนี่ย
ปิดรายการก่อน
ปิดครับ
เมื่อกี้บอกเขาปิดแม่งก็ไม่ปิดเว้ย
ปิดสิคะอาร์ม
เฮ้ย
เสียงเหมือนเมื่อคืนเลยอะ
เฮ้ยปิดดิ
ปิด ปิดสิ
โอ้ยเป็นนาทีเนี่ย
ไอ้เหี้ย ยังไม่ปิดเว้ย
เอ้า
มันปิดไม่ได้
ทำไมอ่ะ
หนึ่ง
จักรพันธ์ศรีสงคราม พอกลับเถอะกลับ
จะกลับแล้วนะครับตอนนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่กันนานพอสมควรแล้วครับตอนนี้ก็อยู่กับโบ๊ทนะครับ
นานมากๆแล้ว ตอนนี้
ตอนนี้เวลาประมาณสัก2 ทุ่มได้แล้วมั้งครับ
ทุ่ม 25 ทุ่ม 25
ทุ่ม 25ใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปกินไอติมสเวนเซ่นต่อนะครับ
เอาไม่ใช่ไปกินซูกิชิอ๋อกินพรุ่งนี้กินพรุ่งนี้
ซูกิชิกินพรุ่งนี้นะครับใช่
พอแล้วพอแล้วเหนื่อยเหนื่อยโอ้โหแสบตาเหลือเกิน เฮ้ ฮู้ ไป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  เฮ้ยรถอยู่ฝั่งนู้น
เสื้อขาว
ก็เดินมาสิ
เสื้อขาวมาก
จะลงทะเลหรือไงคะ
ขอบคุณมากค่ะ อย่าขาวอย่างเงี้ย
นี่คือของ
ซื้อสมูทตี้
ใช้แล้วหาย
Again? Yes.
One more time.
Ah, yeah.
นี่คือของที่ตั้งกันมาแล้วไม่ได้กลัวหายกันเลยนะคะ ใส่รองเท้าแล้วรองเท้ายังอยู่รองเท้ายังอยู่
ใช่เปียกนิดหน่อย
ดูรองเท้าแต่ละคนนี่ นี่ของเรา49 บาท ให้รู้ให้รู้49 บาท
ของเคสวิตเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ของวอล์กเลดี้
อันนี้ของเราไม่มีแบรนด์เนม
เราไม่รู้จักหรอกเราซื้อมาจากบิ๊กซี
แต่เป็นของที่แม่ให้เรามา
คุณแม่ชื่ออะไรครับ
ไม่ชื่อค่ะแม่มาจากอุตากค่ะ
เรารู้นะเรารู้
อ๋อ
ขอสักทีค่ะของท่านไหม
ดูนะครับ
เออ
ขายนมเหรอ
อี จักรพันธ์
อีจักรพันธ์
อันนี้หายไปครับ โอ้ย
อุ้ย
เห็นเปล่าเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เย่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 
นิดหน่อยอ้าวมาเลยเต็มที่มา
ใครก็ได้ช่วยถือไฟให้หน่อยสิ
มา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 เดี๋ยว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 
เฮ้ย ตามมา เอาละครับ
เฮ้ยไหวไปแล้ว
รู้สึกไงครับ
เอาดิครับ อะไรเนี่ย
ตอบสิ
How you feel?
นี่อุตส่าห์หลบมาพักร้อนแล้วยังมีนักข่าวตามมา
โอ้โห
เหนื่อยวะ
เหนื่อยมาก
ไม่น่าเกิดดังอะไรเนี่ย
โบทส่งที่ท่านเลยครับไม่เป็นไร
แม่จะพูดอะไรหน่อยหรอ หันไปพูดกับกล้องเร็ว
ไหนอะ
นี่กล้องมัน
กล้องอยู่ไหนอะ
กลัวสตรีนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวดำนะเว้ยอยู่ไกลแฟดอ่ะ
เออต้องอยู่อย่างเงี้ย
ขาวกับโบ๊ทแล้วกัน
ขอบคุณมาก
โอ้โห
วายโพทิ้งแม่งเลย
เอาเนี่ยจับจี้
โอ้ย ธิดาครับธิดา
พี่ดา
สวัสดีครับ โอ้ยเจอโดยบังเอิญนะครับเนี่ย
ฮัลโหล
ชื่ออะไรครับ
ก็ยังกลับมา
ต่อชื่ออะไร
เอาไม่เล่นเธอไม่เล่นต่อล่ะ
เกี่ยวอะไรเรายืนอยู่จุดของเราเราไม่เกี่ยวนู่นรายการท่านเที่ยวไทย
รายการท่านที่ไทยนะครับตอนนี้ครับก็ไปถึงตอนที่2แล้วนะครับ episode 2วันที่ 2นะครับ
สักที
เพิ่งไม่กี่นาที ธิดาทำอะไร
ธิดาอะไรคะ
มาดูซิกแพคนะครับ
นี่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  นี่เขามีสวนมาสุดโค้งด้วย ดูสิดูสิ
พอละมากไปละ
เฮ้ยไม่ว่างไม่ว่าง
ไปเถอะกลับ อยากให้เปิดบ้าง
อะไร
โอ้
โอ้อุ้ยว่าไป
เปิดวงกว้างนู่น
ใครโทรมามีใครโทรมา
เหรอ เอาว่าไง
อ่า
ยัง
ที่นี่ขึ้นเต็มเนาะ
กรุณารักษาความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ
โอ้ชิต
ฮัลโหล
โบทตามไปเลยเดี๋ยวซูมได้ครับไม่เป็นไร
เฮ้ยเหมือนพาไปตาย
ให้ความสุขตัวเขาบ้างสิ
อ๋อ
เดี๋ยวท่านลงนะ
เหรอ อ๋อ เหรอ